เอาทางบนเรือ ดูรถ
โอ้ดูรถเทปูน หมุนหมุนหมุนใหญ่เลย ปูนดูสิ เดี๋ยวรถปูนจะไหลแล้วนะ ปูนดูดิ เดี๋ยวดูเดี๋ยวลองดูปูนไหลปูนไหล ไปปูนไปดูใกล้ๆปูนไปดูใกล้ๆไหลยังไหลยัง เฮ้ยมาแล้วปูนมาแล้ว ฮะ
อุ้ยไปไหนกันหมดเลย
ฮะ โอ
โอ้โหยักษ์
้
โอ้โหญี่ปุ่นยักษ์ โหมันอะไรเจ็บเลย นั่งก็
มายังมายัง ปูนมายัง <laughs> ลุ้นมากเลยวู้ยมาแล้วปูนปูนขยับมาแล้ว ไป โอเค
โอ้โห
อะไรลูก
ปลา
มีปลาเหรอ ไม่มี
อุ้ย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 มาเร็วมาเร็ว มา
ยังยังไม่ไหลยังไม่ไหล เดี๋ยวถ้าเกิดจะไหลเนี่ยเขาต้องเอาเขาต้องเอาถังมารอก่อน นอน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 เขาขึ้นไปผสมอยู่นะ อ้าว
เอ้ย
หายแล้วไปแล้วหมาไปติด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  <laughs>
ไหลลงมาแล้ว เอ้ยไม่มีอะไรด้วยอ๋อ